เออโอเคยืนเท่ใช่ไหมพี่ ฮะ เข้าไปแม่งไง โอเคสำหรับสำหรับวันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีผู้ชมเว้ยขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกแล้วครับ GBMEW Gamer อยู่กับผมในเกม Minecraft ในเซิร์ฟที่ยอดฮิตนะครับ เอ่อ ก็ถือได้ว่าเป็น Hunter Game นะ โอเคเราเข้ามาได้ละ เพราะฉะนั้น ไงเพื่อน โอเค ซึ่งตัวละครผมก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ดั้งเดิมถ้าใครคัดลอกเลียนแบบขอให้มัน เออ ถ้าใครคัดลอกเลียนแบบ skin ผมนะ ขอให้มัน อะไรก็ไม่รู้แล้วกัน ไป คนนี้ไม่คัดลอก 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 เพราะยังไม่มีสักคน เออ อย่าบอกว่าข้างบนนี่มัน สนามประลองใช่ไหม ใช่ปะ ใช่แน่นอนนะครับ สนามประลอง โอเค สนามประลองจริงๆเลยครับ อ๋อ อันนี้คือสนามที่เก้านะครับ น่า จะอ่านดีๆนะ อ่านดีๆ อ่านนี้เถอะเนี่ย มันหันหัวไปเลขเก้าขนาดนี้ อาจจะ โอเค อีกหนึ่งนาทีสามสิบวิก็จะเริ่มเกม ซึ่งท่านผู้ชมแต่ละ ซึ่งท่านผู้เตรียมตัวแท่นแต่ละท่านก็กำลังจะเตรียมตัวแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะเอากล่องข้างบน โอเคนะ ผมจะเอากล่องข้างบนให้ได้เลย เอส โอเค ถือเข็มทิศ เราจะไปตามคำแนะนำของเข็มทิศกัน เข็มทิศชี้ไปทางนี้นะครับ เราก็จะไปทางนั้น ซึ่งเราจะไปเอากล่อง กล่องแล้วก็ได้ของอะไรก็ไม่รู้ไปก่อนเลย ก่อนที่เสียงมันจะเริ่มกันครับ เอาละ มี วี ไอ พี มาจอยแล้ว โอเค เกลียด วี ไอ พี จัง เออ นั่น ใช่ skin ผมเปล่านะ ชัดเลย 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 โอเค คนนี้ คัดลอก skin ผม คนนี้ คนนี้คัดลอก skin ผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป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  เอาของได้เขาเอาของได้ โอเคเขาเริ่มฆ่ากันได้แล้ว ไปก่อนเลยเรา โอ้ไปไหนก็ไม่ได้อีก โอ้ย เอออันนี้มันมันมันมาตีเราทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบไปกันเลยรีบไปกันเลย โอ้โหที่นี่ Ender Dragon เหรอเนี่ย มันดูไม่ใช่แล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหากล่อง กล่อง supply drop กล่อง supply drop กล่อง supply drop supply drop supply supply what the fucker supply what the fucker โอเคเยี่ยม เยี่ยมเลย อ่าไปนู่นละ ไม่เป็นไร กินไปเลย ถือขวานเหล็กไว้เลย ไปเลย โอ้ไม่ไม่มีสวิตช์ จะคราฟสวิตช์ยังไงเนี่ย เราก็ไม่มีหินซะด้วย โอเค เราก็รอดอยู่อย่างเดียวนะ ขอที่นี่มี กล่องนี่ไง supply drop drop เลย นะ นะ ไม่เอาดีกว่า ต้องการเนื้อ เนื้อดีสุดละ เออ ไปนู่นกัน จะเหลือใครต่อใครแล้วมันก็ไม่ยังไม่รู้เลย มาเลยครับ เฮ้ย มีคนอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น จะไปแอบเขา แอบ ฟาโดด้าเขากันครับ โอ้ไม่ไม่มีคนเจอผมแล้ว มีคนเจอผมแล้ว ทำไมไม่เป็นไรอ่ะ โอเคเขาตายแล้วครับ ซึ่งก็ได้กางเกงมา มาเลยครับ โอ้โธ่ จะเข้าตรงไหนเนี่ย อย่าบอกว่าตรงนี้ ใช่เลย ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ครับ เราก็กำลังจะทำการ เอ้ย ตบไม่ไง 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 ลาลาลา ตบไม่ไง เฮ้ย มาดิ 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 ไปเอาสปายดรอปก่อน โอ้ อ่อนเลย มาเลยฮะ อือหือ โอเค ต้องการที่สุดแล้ว นี่ ไปเลย มาเลยฮะ เชื่อแน่นอนคนนี้แน่นอนฮะ เขาคือคนนี้แน่นอนฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะต้องตาย นี่ โอ้เยี่ยม เคครับ เค เราได้เจอของดีเยอะเลยหลังจากการฆ่าคนครั้งนี้ เคครับ โอ้โห เยี่ยม ทิ้งไปเลย ทิ้ง เราก็จะเตรียมอาวุธกันเลยนะครับ ดาบเตรียม นี่เตรียม ไปกันเลยครับ จะไปลานประลองกัน ดูดิ โอ้นี่ขวานเพชรซะเลย เอื้อ มันจามหน้าเราตายเลยแหละ โอเค โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ซึ่งเราจะเล่นนี้เป็นเฉพาะเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ก็ขอเวลาด้วยครับ เพราะแบบว่าทำไมทำทำคลิปสั้นจังเลยแล้ว กระเป๋ามาจากไหนเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมได้ใน จี บี